เรียนคณะอาจารย์ กระผม นายศราวุธ ปินตานาง รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งสองเจ็ด โปรแกรมวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สำนักวิชาบริหารรัฐกิจ มหาลัยราชภัฏเชียงราย วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อศึกษาข้อมูลชุมชน ในหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ ข้อมูลผู้ให้สัมภาษณ์บ้านสันกอเหียง ชื่อ นายกฤษณะ คำปุก อายุ สี่สิบห้า ปี ที่อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบ หมู่ สี่ ตำบลสันติสุข อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สี่ ปี วันที่สัมภาษณ์ข้อมูล วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ด้านประวัติความเป็นมา บ้านสันกอเหียง ชื่อเดิมมีสองชื่อ แยกเป็นหัวบ้าน ท้ายบ้าน จากหัวบ้านจะมีสภาพเป็นป่าเหียงทึบ ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าบ้านป่าเหียง ส่วนท้ายหมู่บ้านจะเป็นป่าจี หนาทึบ ชาวบ้านก็ตั้งชื่อเป็นบ้านป่าจี ท้าวความจากหมู่บ้านเล็กๆที่เกิดจากประชากรกลุ่มน้อยที่ย้ายถิ่นฐานจากอำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ มาตั้งรกรากอยู่ เริ่มจากเจ็ดครอบครัว มีครอบครัวนายปัน ตุลคำ นายอ้าย จันหอม นายอ้าย บุญยืน นายใจ ท้าววังใน นายลุน สมโพ นายแสน โปธา และนายบุญ ชัยบุญเรือง ซึ่งเป็นครอบครัวที่บุกเบิก จนกลายเป็นครอบเป็นหมู่บ้านใหญ่ที่มีจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นและหลากหลายสาขาอาชีพ ซึ่งแตกต่างจากเดิมมาก จากหมู่บ้านที่มีสองชื่อในที่สุด เมื่อถากถางพื้นที่ป่าหมดไป จึงเปลี่ยนแปลงชื่อหมู่บ้านเอามารวมกัน <coughs> เป็นชื่อเดียว เรียกว่าหมู่บ้านสันกอเหียง ก่อนหน้านั้นบ้านสันกอเหียงขึ้นกับตำบลเมืองพาน อำเภอพาน แต่มาถึงเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้มีถนนสายซุปเปอร์ตัดผ่าน และประชากรก็เพิ่มมากขึ้น จึงได้มีการแยกตำบลออกมาเป็นตำบลสันติสุข และก็มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงจากเดิม ถนนสายหลักจากตำบลเมืองพานเข้ามาหมู่บ้านสันกอเหียงมีถนนหนทางเป็นลูกรัง การเดินทางขนสินค้าก็ใช้เกวียน ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีทีวี ไม่มีน้ำประปา หมู่บ้านนี้จะเป็นเหมือนหน้าด่านที่พักชั่วคราวก่อนเดินทางไปยังอำเภอป่าแดด หรือหมู่บ้านสายใน กล่าวกันว่าเป็นหมู่บ้านที่สงบสุขอยู่กันแบบพี่น้อง เพราะส่วนใหญ่ที่มาอยู่นั้นจะเป็นญาติพี่น้องเชื้อสายเดียวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน สมาชิกประชากรส่วนใหญ่เป็นคนที่มาจากถิ่นฐานเดียวกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้ สี่สิบห้า เริ่มมีประชากรที่ย้ายเข้ามาประกอบอาชีพธุรกิจเพิ่มขึ้นมากมายหลาย หลากหลายกลุ่มคน มีการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาที่ทันต่อเหตุการณ์ มีโรงงานทำเตาอั้งโล่ โรงสีข้าว โรงงานทำอิฐมอญ พื้นที่ทั้งหมดของหมู่บ้าน สองพันสามร้อยเจ็ด ไร่ แบ่งออกเป็นที่อยู่อาศัย หกร้อยห้าสิบห้า ไร่ พื้นที่ทำกิน แปดร้อยยี่สิบหก ไร่ และพื้นที่สาธารณะ แปด ไร่ สอง ข้อมูลด้านประชากร จำนวนครัวเรือน สองร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือน จำนวนประชากร ห้าร้อยเก้าสิบหก คน แบ่งเป็นชาย สองร้อยเจ็ดสิบแปด คน หญิง สามร้อยสิบแปด คน นับถือศาสนาพุทธ ยังไม่มีศาสนาอื่นมาอาศัยอยู่ สาม ข้อมูลด้านอาชีพของประชากร หนึ่ง อาชีพหลักของประชากรในหมู่บ้าน เป็นอาชีพเกษตรกรรม สอง อาชีพรองของประชากรในหมู่บ้าน คือรับจ้างทั่วไป สาม รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือน สามหมื่น บาทต่อคนหรือต่อปี สี่ ข้อมูลสถานที่สำคัญในหมู่บ้าน คือ วัดมีหนึ่งแห่ง ศูนย์สาธารณสุขมีหนึ่งแห่ง ศาลาอเนกประสงค์ หอประชุมหนึ่งแห่ง หอกระจายข่าวหนึ่งแห่ง ร้านขายของชำเจ็ดแห่ง ร้านอาหารห้าแห่ง โรงสีข้าวหนึ่งแห่ง ห้า ข้อมูลด้านศิลปวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญของหมู่บ้าน คือ หนึ่ง สรงน้ำพระธาตุ เดือนเมษายน สอง เข้าพรรษาเดือนกรกฎาคม สิงหาคม กันยายน สาม ออกพรรษาเดือนตุลาคม สี่ บุญกฐิน เดือนพฤศจิกายน หก ข้อมูลด้านสาธารณสุข หนึ่ง จำนวนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม มี ยี่สิบสาม คน ประธานชื่อ นางผกา วีระบุตร อายุ หกสิบ ปี ระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง สี่ ปี จำนวนผู้สูงอายุในหมู่บ้าน อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมี หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน จำนวนผู้ป่วยติดเตียงมี สอง คน ปัญหาด้านสุขภาพที่พบเจอในหมู่บ้านคือความดันเบาหวาน โครงการที่หน่วยงานภาครัฐช่วยเหลือในด้านของสุขภาพ คือการบริจาคของข้าวสารอาหารแห้ง ยา สามัญประจำบ้านให้กับผู้สูงอายุ โรคและการเจ็บป่วยส่วนใหญ่ของชุมชน คือโรคความดันโลหิต และโรคเบาหวาน ลักษณะการดูแลสุขภาพเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย รักษาโดยแพทย์แผนปัจจุบันคือไปหาหมอคลินิกหรือไปโรงพยาบาลตำบล หรืออำเภอหรือจังหวัด ข้อมูลด้านผลิตภัณฑ์ชุมชน หนึ่ง เครื่องจักสาน เป็นธุรกิจของครอบครัว สอง ทำกระเป๋าผ้า เป็นธุรกิจครอบครัว สาม โรงงานทำเตาอังโล เป็นธุรกิจครอบครัว สี่ โรงงานทำอิฐมอญ เป็นธุรกิจครอบครัว กระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ